สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะกับรายการรอบรั้วเทพสตรีประจำรอบสัปดาห์นี้ค่ะสำหรับในรอบสัปดาห์นี้นะคะการจัดกิจกรรมต่างๆนั้นมีทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัยค่ะอีกสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวกลับมาพบกันหลังจากพักเบรกโฆษณาค่ะ
พักผ่อนสุขกายกับห้องพักแสนสบายไปกับเทพธานีเพลสนะคะ เปิดบริการทุกวันพิเศษสุดในช่วงนี้ ห้องพักธรรมดาทั้งเตียงเดี่ยวและเตียงคู่เพียง500 บาท ห้อง VIP 1,000 บาท พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกอีกครบครัน โรงแรมเทพธานีเพลส อยู่ด้านหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ริมถนนนารายณ์มหาราช ห่างจากศาลพระการเพียง 1 กิโลเมตร สำรองห้องพัก โทร 036 411029 411982 และ 413455 เลือกพักโรงแรมเทพธานีเพรส ถูกใจใช่เลยค่ะ
ถ้าพูดถึงน้ำดื่มลาวสี ใส สะอาด มีคุณภาพ
อาจารย์ดร.ภัสยกร เหล่าสวัสดิกุลคณบดีคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการประจำคณะครุศาสตร์ในครั้งที่ 11 ประจำปี 2564 ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ณ ห้องประชุมชั้น 3 อาคารคณะครุศาสตร์ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุมเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2564 โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาประกอบด้วยการพิจารณาอนุมัติผลการเรียนของนักศึกษา การพิจารณาการเปิดรับสมัครนักศึกษาในภาคพิเศษในหลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาการบริหารการศึกษา การพิจารณาอนุมัติหัวข้อวิทยานิพนธ์ การค้นคว้าอิสระของสาขาวิชาการบริหารการศึกษา การพิจารณาอนุมัติศักยภาพ ประวัติและผลงานของผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกในการเป็นประธานการสอบวิทยานิพนธ์และการค้นคว้าอิสระของหลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาการบริหารการศึกษา การพิจารณารายงานผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของคณะครุศาสตร์ประจำปีการศึกษา 2564 ในระยะ 6 เดือนด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์พนิพาเดชพลคณบดีคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการพิจารณากลั่นกรองคุณสมบัติประวัติและผลงานการเสนอชื่อบุคคลให้ได้รับปริญญากิตติมศักดิ์ประจำปีการศึกษา 2564 ของคณะวิทยาการจัดการในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ณห้องช่อยุงทองชั้น 2 อาคารคณะวิทยาการจัดการซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุมเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2564 คุณสมนึกเต็งชาตพันธ์ประธานคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยในครั้งที่ 9 ประจำปี 2564 ณ ห้องประชุมชั้น 6 อาคารสำนักงานอธิการบดีซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมกว่า 2 ใน 3 เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2564 โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาประกอบด้วยการพิจารณาโครงการผ้าป่าเพื่อการศึกษาและการพิจารณาโครงการศึกษาดูงานของคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วัลลิกาสุขสำราญรองคณบดีฝ่ายบริหารคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการโครงการจัดทำสื่อวิดีทัศน์เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในครั้งที่ 2 ประจำปี 2564 ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์เพื่อหารือร่วมกันในการพิจารณากำหนดการดำเนินการในการจัดทำสื่อวิดีทัศน์ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมกว่า 2 ใน 3 เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2564 อาจารย์ดร.สลายุทธ พานเทียนรองคณบดีฝ่ายวิชาการคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองโครงการวิจัยเพื่อพัฒนากระบวนการเรียนรู้ประจำภาคการศึกษาที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมกว่า 2 ใน 3 เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2564 โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาเกี่ยวกับการพิจารณาโครงการวิจัยเพื่อพัฒนากระบวนการเรียนรู้ประจำภาคการศึกษาที่ 2 ปีการศึกษา 2564 จำนวน 25 เรื่อง ผู้ช่วยศาสตราจารย์พนิพาเดชพลคณบดีคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการประจำคณะวิทยาการจัดการในครั้งที่ 11 ประจำปี 2564 ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ณห้องช่อยุงทองชั้น 2 อาคารคณะวิทยาการจัดการซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมกว่า 2 ใน 3 เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2564 โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาประกอบด้วย การพิจารณาปรัชญา วิสัยทัศน์ พันธกิจ เอกลักษณ์ อัตลักษณ์ นโยบายของคณะวิทยาการจัดการที่จะมีการปรับปรุงใหม่ การพิจารณาแผนยุทธศาสตร์ของคณะวิทยาการจัดการ ประจำปี พ.ศ. 2566 ถึง 2570 การพิจารณารายงานการประชุมคณะกรรมการบริหารงานวิชาการในครั้งที่ 10 ประจำปี 2564 การพิจารณาแผนการเรียนของนักศึกษาในภาคปกติประจำปีการศึกษา 2564 การพิจารณารายงานผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ปีการศึกษา 2564 ในรอบ 6 เดือน ระดับคณะและระดับหลักสูตร การพิจารณาแบบติดตามผลการดำเนินงานระดับคณะและระดับหลักสูตร ปีการศึกษา 2564 ในรอบ 6 เดือน รวมถึงการพิจารณาเสนอชื่อบัณฑิตกิตติมศักดิ์ประจำปีการศึกษา 2564 ด้วย อาจารย์ดร.พัศยกร เหล่าสวัสดิกุล คณบดีคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณาจารย์และบุคลากรสายสนับสนุนของคณะครุศาสตร์ในครั้งที่ 3 ประจำปี 2564 ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องประชุมชั้น 3 อาคารคณะครุศาสตร์ ซึ่งมีคณาจารย์และบุคลากรเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2564 โดยมีวาระสืบเนื่องจากการประชุมเมื่อครั้งที่ผ่านมาเป็นประเด็นเกี่ยวกับการพิจารณาแผนพัฒนาในส่วนของคณะครุศาสตร์ ประจำปี พ.ศ. 2564 ถึง 2568
ถิ่นนี้งามประเทืองขวัญ สัมพันธ์ในอุรา ที่เราเคยได้ศึกษา ค้นคว้ามาเนิ่นนาน
เนื่องในวันที่ 21 กันยายน 2564 เป็นวันครบรอบ 101 ปีแห่งการก่อตั้งมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ในโอกาสนี้คณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัย ได้จัดกิจกรรมทอดผ้าป่าเพื่อให้ ทุนการศึกษากับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีดิฉันในฐานะอธิการบดีจึงขอเชิญชวนพวกเราชาวราชภัฏเทพสตรีรวมถึงบุคลากรที่สนใจที่จะทำบุญการศึกษาครั้งนี้ได้ร่วมทอดผ้าป่ากับมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีในโอกาสที่เราจะทำบุญครบรอบ 101 ปีค่ะ
หล่อหลอมเราให้เลิศรู้เป็นครูรู้ เชิงชาญ เรื่อง
สวัสดีครับผม นายสมนึกเต็งชาตพันธ์นะฮะขออนุญาตเป็นตัวแทนของคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีนะครับ โดยคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีเนี่ยประกอบด้วยผู้ทรงคุณวุฒิในจังหวัดลพบุรีเราเนี่ยหลายท่านนะฮะที่เข้ามาช่วยในภารกิจของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีนะครับโดยบทบาทหน้าที่ที่สำคัญของคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เข้ามา ช่วยเหลือสนับสนุนนะครับภารกิจของทางมหาวิทยาลัยนะ ภารกิจที่สำคัญอันหนึ่งที่ทางคณะกรรมการส่งเสริมต้องเข้ามาสนับสนุนทางมหาวิทยาลัยก็คือในเรื่องของ ทุนการศึกษาครับ เราจะต้อง จัดสรรจัดหาทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ขาดแคลนนะนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีมีจำนวนไม่น้อยนะฮะที่ขาดแคลนนะครับทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยเราสามารถที่จะจัดหาทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาได้เนี่ยปีละประมาณ 200-300 ทุนนะครับก็ บรรเทาความเดือดร้อนของครอบครัวของนักศึกษาได้พอสมควรนะครับ ในครั้งนี้เนี่ยโดยปกติเราจะจัดงานวันสถาปนามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีเนี่ยในวันที่ 21 กันยานะครับปีนี้เนี่ย ในวาระที่ครบรอบ 101 ปีของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีแต่ว่าสถานการณ์โควิดในปัจจุบันเนี่ยทำให้เราไม่สามารถดำเนินกิจกรรมในวันสถาปนามหาวิทยาลัยได้นะฮะ แต่เราได้รับความเมตตาอนุเคราะห์จากพระราชวิสุทธิประชานาถนะครับหรือหลวงพ่ออลงกตของเราเนี่ยนะฮะท่านทรงเมตตาแล้วก็ให้ คำแนะนำนะครับว่า เราจะดำเนินการกิจกรรมหาทุนการศึกษาให้กับ นักศึกษาเราเนี่ยด้วยโครงการ ออมสินบุญเพื่อทุนการศึกษานะครับท่านหลวงพ่ออลงกตเนี่ยเมตตา ผลิตกระป๋องออมสินบุญเพื่อทุนการศึกษาเนี่ยมาให้กับทางมหาวิทยาลัยเนี่ยจำนวน 10,000 กระป๋องนะครับ 10,000 กระป๋องเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขออนุญาตใช้โอกาสนี้เนี่ยในการประชาสัมพันธ์นะครับว่า ทางประชาชนพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรท่านอาจจะได้รับกระป๋องบุญอันนี้เนี่ยนะฮะ จากเครือข่ายจากกัลยาณมิตรของท่านนะฮะก็ขอความเมตตากรุณาในการที่จะช่วยสะสมบุญเพื่อทุนการศึกษาเนี่ยให้กับนักศึกษาที่ขาดแคลนนะฮะโดยเราจะ ขออนุญาตเรียกเก็บกระป๋องบุญเนี่ยในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็จะดำเนินการทอดพระป่าออมสินบุญเพื่อทุนการศึกษาเนี่ยในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2565 ในโอกาสวันสถาปนามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีนะครับในวันที่ 21 กันยายน 2564 เนี่ยก็เป็นวาระครบรอบ 101 ปีนะครับก็อยากจะขออนุญาตเชิญชวนผู้มีจิตอันเมตตานะครับมีจิตอันเป็นกุศลนะในการที่จะ เผื่อแผ่นะครับทุนทรัพย์มาร่วมกับโครงการออมสินบุญเพื่อทุนการศึกษาให้กับนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีเนี่ยก็สามารถที่จะ สนับสนุนโครงการนี้ได้นะครับโดยการที่ร่วมบริจาคผ่านบัญชีธนาคารกรุงเทพสาขาลพบุรี ชื่อบัญชีคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีหมายเลขบัญชี 289 4549 795 ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกระทั่งถึงวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2565
เรื่องลือไปทุกย่านศาลพระการสถานรวมศรัทธา พรังพร้อมพี่น้อง
ครับสวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เฉลิมชัยหานกล้า รองอธิการบดีฝ่ายบริหารและกิจการนักศึกษา ได้รับมอบหมายจากทางมหาวิทยาลัย ให้เป็นผู้ดำเนินการ จัดกิจกรรมวันสถาปนามหาวิทยาลัยครบรอบ 101 ปี สำหรับในปีนี้ วันครบรอบสถาปนามหาวิทยาลัย 101 ปี จะตรงกับวันที่ 21 กันยายน พุทธศักราช 2564 ซึ่งกิจกรรมที่เราได้มีการเตรียมความพร้อมไว้แล้วก็คือ การสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในมหาวิทยาลัย และการทำบุญเนื่องในวันครบรอบวันสถาปนานะครับสำหรับในส่วนของกิจกรรมผ้าป่าการศึกษานะครับในปีนี้เราก็ยังได้มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาทำให้เราจะต้องไปดำเนินการนะครับในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2515 ซึ่งเป็นวันราชภัฏวันนั้นก็จะเป็นการถวายองค์ผ้าป่านะครับให้กับทางมหาวิทยาลัยนะครับขอเชิญชวนอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2515 สถานการณ์ต่างๆคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะครับก็อยากเชิญชวนทุกๆท่านเข้ามาร่วมงานบุญของเรานะครับในการทอดผ้าป่าการศึกษานะครับปีนี้ออมสินบุญเพื่อทุนการศึกษารอพวกเราอยู่ครับขอบคุณครับ
รองใจมัน ไม่ลืมถิ่นอันเคยซึ่งค่า ยอดยุงยามปลิวมาดุดดังหัดนางฟ้าเรียกหาขวัญมาเคียงไกล ศักดิ์ศรีและเกียรติครูนั้นแควนขวัญเหนือลือไทย ให้ลือระบือไกลจนเจนใจว่าเรา
คุณวิชัยศรีขวัญนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีในครั้งที่ 11 ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องประชุมชั้น 6 อาคารสำนักงานอธิการบดี ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2564 โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาประกอบด้วย การพิจารณาอนุมัติให้ปริญญาบัณฑิต การพิจารณาร่างข้อบังคับมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการได้มา และคุณสมบัติของผู้ดำรงตำแหน่งอธิการบดี การพิจารณาอนุมัติการเปลี่ยนแปลงอาจารย์ประจำหลักสูตร หลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาหลักสูตรและการสอนคณะครุศาสตร์ การพิจารณาการขอเปลี่ยนประเภทหลักสูตรของหลักสูตรอุตสาหกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีอุตสาหกรรม หลักสูตรปรับปรุงพ.ศ. 2562 การพิจารณาหลักเกณฑ์วิธีการและแนวทางการติดตามตรวจสอบ และประเมินผลงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ปีงบประมาณพ.ศ. 2565 การพิจารณารายงานการติดตามผลการดำเนินงานตามแผนบริหารความเสี่ยง มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2564 ในรอบ 12 เดือน การพิจารณาอนุมัติงบประมาณรายจ่ายจากเงินรายได้ เพื่อจัดสรรคืนนักศึกษาตามนโยบายของรัฐบาล การพิจารณาให้ความเห็นชอบแต่งตั้งคณะกรรมการจัดหาจัดสรรรายได้และผลประโยชน์ จากการจัดการทรัพย์สินของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี และการพิจารณาปฏิทินการประชุมสภามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ประจำปีพ.ศ. 2565 เมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2564 ณ ลานวัฒนเทพ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ จินตนาเวชมี อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสืบสานประเพณีลอยกระทง ซึ่งจัดโดยสำนักศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้คณาจารย์บุคลากร นักเรียนนักศึกษาและผู้ที่สนใจ ได้มีส่วนร่วมและตระหนักถึงความสำคัญของประเพณีลอยกระทง เพื่อปลูกจิตสำนึกให้มีใจรักในสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติ ตลอดจนเพื่อแสดงความขอบคุณพระแม่คงคา รวมถึงขอขมาที่ได้ทำสิ่งปฏิกูลลงในแม่น้ำและเพื่อระลึกถึงผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยภายในงานมีกิจกรรมต่างๆ ประกอบด้วยกิจกรรมประดิษฐ์กระทงใบตอง และกิจกรรมตักไข่มหากุศล ซึ่งเงินที่ได้รับจากการจัดกิจกรรมตักไข่มหากุศลจะนำไปร่วมในพิธีทำบุญที่วัดอัมพวัน ตำบลบางขันหมาก อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี จากนั้นในช่วงภาคค่ำที่วัดอัมพวัน ตำบลบางขันหมาก อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี อาจารย์ภาคภูมิเฉลิมวัฒน์ รองผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรม พร้อมด้วยบุคลากรของสำนักศิลปะและวัฒนธรรม ได้ร่วมในกิจกรรมตักบาตรดอกไม้ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา แด่พระอุปคุต พิธีสวดพระอภิธรรม และทอดผ้าบังสกุลเพื่ออุทิศส่วนกุศล ให้แก่ผู้ที่ล่วงลับ และร่วมในกิจกรรมลอยกระทง เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2564 ณ บ้านวิชาเยน อาจารย์อภิวัฒน์สุริยศ หัวหน้าสาขาวิชาดนตรีศึกษา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยอาจารย์เกียรติรัตน์หุ่นสุวรรณ อาจารย์ธัญชนาชัยวิรัตน์ อาจารย์ประจำสาขาวิชาดนตรีศึกษา และนักศึกษาสาขาวิชาดนตรีศึกษา ได้ร่วมแสดงดนตรีในโครงการโบราณคดีศึกษา ตามรอยจอมราชัน สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ซึ่งจัดโดยบริษัท Travel Creation จำกัด สำหรับโครงการนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ให้ผู้ที่เข้าร่วมงานได้ตระหนักถึงความสำคัญของการเรียนรู้ด้านประวัติศาสตร์ โบราณคดี ตลอดจนมรดกแห่งคีตศิลป์ของไทย โดยได้รับเกียรติจากอาจารย์เผ่าทองทองเจือให้เกียรติเป็นวิทยากรบรรยาย เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2564 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินยังห้องเวิลด์บอลรูม โรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์และบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ เซ็นทรัลเวิลด์ ทรงเปิดงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติประจำปี 2564 ในหัวข้อ วิจัยเพื่อพัฒนาประเทศสู่ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนซึ่งจัดโดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ สำหรับงานนี้ได้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ผู้ทรงเป็นพระบิดาแห่งการวิจัยไทย และเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ที่ทรงมีพระกรุณาธิคุณต่องานวิจัยไทย และเป็นเวทีระดับชาติเพื่อช่วยกันเชื่อมโยงความร่วมมือระหว่างองค์กร และเครือข่ายในระบบวิจัยที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศ สำหรับงานมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติประจำปี 2564 ในครั้งนี้ มีกำหนดจัดขึ้นเป็นระยะเวลา 5 วัน คือตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 26 พฤศจิกายน 2564 ในรูปแบบของการจัดประชุมสัมมนา และการจัดแสดงนิทรรศการผลงานวิจัย ในโอกาสนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีซึ่งนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์จินตนาเวชมี อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยอาจารย์ชัยพลกลิ่นจันทร์ผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ รองศาสตราจารย์ดร.พนิสุภาธรรมประมวล ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สิริสวัสดิ์จึงเจริญนิรชร รองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนา และอาจารย์ธเนศ เลิศจามีกรหัวหน้าสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ ได้ร่วมเฝ้ารับเสด็จและร่วมออกบูธจัดแสดงนิทรรศการผลงานวิจัยในโอกาสนี้ด้วย อาจารย์ดร.สรายุทธ พานเทียนรองคณบดีฝ่ายวิชาการคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองผลการเรียนของนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีประจำภาคการศึกษาที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมกว่า 2 ใน 3 เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2564 โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาเกี่ยวกับการพิจารณาผลการเรียนของนักศึกษาในภาคการศึกษาที่ 1 ปีการศึกษา 2564 จำนวน 230 รายวิชา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เฉลิมชัย หาญกล้ารองอธิการบดีฝ่ายบริหารและกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจัดทำแผนเพิ่มประสิทธิภาพของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีในครั้งที่ 3 ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ณห้องประชุมชั้น 7 อาคารสำนักงานอธิการบดีซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมกว่า 2 ใน 3 เมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2564 ศาสตราจารย์เกียรติคุณดร.ชุติมาสัจจานันท์ประธานกรรมการนโยบายพัฒนาวิชาการวิจัยและนวัตกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายพัฒนาวิชาการวิจัยและนวัตกรรมในครั้งที่ 12 ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ณห้องประชุมชั้น 6 อาคารสำนักงานอธิการบดีซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุมเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2564 โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาประกอบด้วยการพิจารณากลั่นกรองหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาเทคโนโลยีมัลติมีเดียหลักสูตรปรับปรุงพ.ศ. 2565 การพิจารณากลั่นกรองหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาเกษตรศาสตร์และนวัตกรรมหลักสูตรปรับปรุงพ.ศ. 2565 และการพิจารณาแนวทางในการขับเคลื่อนงานวิจัยและนวัตกรรมในบุคลากรสายวิชาการของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีด้วย เมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2564 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐชา หน่อทอง รองคณบดีฝ่ายวิชาการคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมแรงงานเพื่อสายงานวิชาชีพ ในรูปแบบของการอบรมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งจัดโดยคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีสำหรับการอบรมในครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนักศึกษาในชั้นปีที่ 4 ของคณะวิทยาการจัดการที่เข้าร่วมการอบรมจำนวน 230 คน ได้มีการเตรียมความพร้อมและมีทักษะก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน ตลอดจนเพื่อให้นักศึกษาได้มีความรู้ความเข้าใจถึงสิทธิของตน อันพึงมีพึงได้จากนายจ้าง โดยได้รับเกียรติจากคุณมนัส อานามวัฒน์ รองอธิบดีผู้พิพากษาศาลแรงงานภาค 1 ช่วยทำงานชั่วคราวในตำแหน่งเลขานุการศาลอุทธรภาค 2 คุณวรงค์ ชุ่มชวย ผู้จัดการฝ่ายบริหารและทรัพยากรมนุษย์บริษัทเซคชั่นเทคโนโลยีประเทศไทยจำกัด คุณนงชนก วรสฤษดิ์เจ้าพนักงานศาลยุติธรรมชำนาญการพิเศษศาลจังหวัดเกาะสมุยให้เกียรติเป็นวิทยากรบรรยาย โดยการจัดการอบรมกฎหมายแรงงานเพื่อสายงานวิชาชีพจัดขึ้นเป็นระยะเวลา 2 วัน คือในระหว่างวันที่ 23 และ 24 พฤศจิกายน 2564 ในรูปแบบของการบรรยายให้ความรู้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เฉลิมชัยหาญกล้ารองอธิการบดีฝ่ายบริหารและกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการติดตามตรวจสอบและประเมินผลงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีด้านประสิทธิภาพการปฏิบัติตามพันธกิจเฉพาะของสำนักและสถาบันประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2564 ในครั้งที่ 1 ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ณห้องประชุมจินดามณี 8 ชั้น 8 อาคารสำนักงานอธิการบดีซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุมเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2564 โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาประกอบด้วยการพิจารณากำหนดการประชุมคณะอนุกรรมการติดตามตรวจสอบและประเมินผลงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีด้านประสิทธิภาพการปฏิบัติงานพันธกิจเฉพาะของสำนักและสถาบันประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2564 รวมถึงการพิจารณาตรวจสอบผลการวิเคราะห์รายงานข้อมูลและผลการดำเนินงานของสำนักและสถาบันด้วย เมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2564 ณ ห้องละวะปุระชั้น 8 อาคารคณะวิทยาการจัดการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์พนิพาเดชพล คณบดีคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นผู้แทนมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ร่วมในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านการดำเนินการพัฒนาเกษตรกรสู่การเป็น Smart Farmer และพัฒนาเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร สู่การเป็น Smart Officer ระหว่างคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี กับสำนักงานเกษตรจังหวัดลพบุรี กรมส่งเสริมการเกษตร โดยมีสาระสำคัญตามบันทึกลงนามเพื่อร่วมกันในการยกระดับ และพัฒนาเกษตรกรสู่การเป็น Smart Farmer และพัฒนาต่อยอดสู่การเป็นผู้ประกอบการการเกษตร อีกทั้งยังเพื่อพัฒนาศักยภาพของเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร สู่การเป็น Smart Officer ให้มีประสิทธิภาพ มีความพร้อมในการปฏิบัติงาน และสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับเกษตรกร ให้มีการเตรียมความพร้อมเพื่อรับกับสถานการณ์ของโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งคณะวิทยาการจัดการยินดีจะให้การสนับสนุนในเรื่องขององค์ความรู้ ทางด้านของงานวิชาการที่เกี่ยวข้องกับศาสตร์ ที่คณะวิทยาการจัดการนั้นเปิดสอน รวมถึงสำนักงานเกษตรจังหวัดยินดีเป็นหน่วยคัดเลือกเป้าหมาย ในการดำเนินการพัฒนาตลอดจนร่วมกันในการพัฒนาหลักสูตรด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์จินตนาเวชมี อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจัดหาจัดสรรรายได้ และผลประโยชน์จากทรัพย์สินในครั้งที่ 3 ในรูปแบบของการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องประชุมชั้น 6 อาคารสำนักงานอธิการบดี ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2564 โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาประกอบด้วยการพิจารณาวิเคราะห์ระเบียบมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ว่าด้วยการดำเนินการจัดหาจัดสรรรายได้ และผลประโยชน์จากทรัพย์สินของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ประจำปี พ.ศ. 2547 การพิจารณาร่างประกาศมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เรื่องการใช้จ่ายเงินรายได้และผลประโยชน์ของเงินรายได้ การพิจารณาร่างคำสั่งมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน การจัดการทรัพย์สินและรายได้การพิจารณาร่างประกาศมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เรื่องอัตราค่าธรรมเนียมการเช่าพื้นที่ราชพัสดุ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี การพิจารณาให้เช่าพื้นที่ห้องศูนย์ตำรา และเอกสารทางวิชาการอาคาร 6 เพื่อเปิดเป็นศูนย์บริการรับส่งพัสดุของเอกชน และการพิจารณาการขอเช่าพื้นที่ของบริษัท SPVI จำกัดมหาชน ที่ห้องรับรองชั้น 1 อาคารรัตนเทพสตรี เพื่อจำหน่ายผลิตภัณฑ์ Apple
หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับช่วงของรายการรอบรั้วเทพสตรีประจำรอบสัปดาห์นี้ กลับมาพบกับดิฉันพร้อมด้วยทีมข่าวประชาสัมพันธ์ได้ใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ